น้องๆคะดูบรรยากาศด้านหลังค่ะ ที่พักสวนสนประดิพัทธ์ค่ะ ประจวบ ปิดอำเภอหัวหินนะคะ มีสระว่ายน้ำ นั้นเป็นทิวสนค่ะ ทะเล อันนี้เป็นตึกเก่านะคะ เราพักที่นี่เมื่อคืน กำลังจะเดินทางต่อค่ะ คอยติดตามทริป ต่อไปว่าจะไปหยุดพัก กันที่ไหน บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้ขบวนรถไฟเข้า ผ่านที่สวนสนประดิพัทธ์แล้วนะคะ ขบวนยาวมากเลยค่ะ นี่เห็นชัดไหม ขบวนนี้ก็มาจาก ใต้สุดเลยค่ะ ยะลา รับผู้โดยสารมุ่งตรงไปที่หัวลำโพง บรรยากาศนะคะที่พักสวนสนประดิพัทธ์ สถานพักฟื้น ของทหารบกค่ะ บ๊ายบาย จบคลิปก่อนนะคะ